สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ครับ ก็มาดูกันครับ เปิดดวงเดือนมีนาคมของคุณครับ ชาวราศีสิงห์จักรวาลจะเหวี่ยงอะไรเข้ามาให้คุณนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้ก็ลองมาเช็คกันลองมาดูกันครับ เป็นการ guideline เป็นแนวทางให้กับคุณนะครับ ชาวราศีสิงห์คุณจะอยู่ในลัคนาหรือราศีก็ได้ครับ ธีมพลังงานนะครับที่จักรวาลเนี่ยอาจจะเหวี่ยงนะครับเข้ามาหาคุณ ในเดือนมีนาคมนี้ครับ ชาวราศีสิงห์ power ครับ power ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นพลังงานของการแทรกแซงครับ พลังงานที่ เป็นเหมือนตัวคุณก็ได้นะครับ ศักยภาพความสามารถในตัวคุณครับ หรืออาจจะเป็น เวลาของการเปลี่ยนแปลง power นะครับ change ครับมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมานะครับในชีวิตของคุณ แต่ดูเป็น power นะครับ หรือตัวคุณเนี่ยเลือกที่จะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะครับของตัวคุณก็ได้ เดี๋ยวมาดูต่อนะครับ จักรวาลจะเหวี่ยงสิ่งใดเข้ามา มันมีความสดใสเกิดขึ้นมาในชีวิตของคุณนะครับ จากความมืดมน จากฟ้าที่ขุ่นมัว จากชีวิตที่ขุ่นมัวเนี่ย จักรวาลจะเริ่มเหวี่ยงสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณแล้ว มันอาจจะมาจากพลังงานของ power ในจิตใต้สำนึกของคุณครับ จากความคิดของคุณ จากมุมมองของคุณที่ เปลี่ยนนะครับ เลือกที่จะมองในด้านที่สว่างมากขึ้นนะครับ เนี่ยเหมือนม้านะครับ ไปเรื่อยๆครับ เปลี่ยนเรื่อยๆ เปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ แล้วไปพบเจอกับแสงพระอาทิตย์ครับที่สว่างสดใสรอคุณอยู่ จักรวาลครับ จะเหวี่ยงสิ่งใดเข้ามาหาคุณครับ ชาวราศีสิงห์ Staying focus ครับ hold the course ครับ การมองหาช่องทาง การมองหาโอกาสนะครับ การเหมือนผมรู้สึกว่าคุณกำลังโฟกัสนะครับ ที่จะออกไป เปลี่ยนแปลงหรือออกไปค้นหาอะไรบางอย่างนะครับ ลองมาดูต่อว่ามีอะไรอีกบ้างครับ สิ่งที่จักรวาลอาจจะเหวี่ยงเข้ามานะครับ Taking shelter ครับ The answer are within ครับ มี grounding ครับ Go deep explore your roots ครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่จักรวาล กำลังส่งเข้ามาหรือเหวี่ยงเข้ามาเนี่ยแน่นอนครับว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างในภายในของคุณ เหมือนให้คุณจดจ่อที่ ศักยภาพความสามารถหรือพลังงานที่แท้จริงของตัวคุณก็คือภายใน คำตอบบางอย่างของคุณนะครับที่คุณอยากรู้คำตอบว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ หรือคุณจะต้อง ทำยังไงต่อไปกับ step ของชีวิตอะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวอะไรก็ตามครับ ผมรู้สึกว่ามันคือการเดินทางกลับเข้าสู่ภายใน The answer are within คำตอบของคุณมีภายใน มีคำตอบอยู่ภายในของคุณหมดแล้วครับ ผมรู้สึกว่าบางคนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยชาวราศีสิงห์บางคนอาจจะเจอ challenge หนักๆอยู่นะครับ อาจจะ ทุกข์ใจนะครับ อาจจะไม่สบายใจอยู่ใดๆก็ตามครับ ผมรู้สึกว่า ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยสิ่งที่จักรวาลนะครับกำลังเหวี่ยงเข้ามาหาคุณคือ การกลับเข้ามาสู่โลกภายในของคุณนะครับ explore your root เนี่ยคือกลับมาที่รากฐานกลับมาที่โครงสร้างมาดูมาทบทวนในโลกภายในของคุณทั้งหมดเลยนะครับ ในโลกภายในมันเป็นอะไรได้บ้าง mindset ครับ วิธีที่คุณคิดครับ มันมี 2 mindset คือ growth mindset นะครับ คือ mindset ที่สามารถพัฒนาได้นะครับ กับ fixed mindset คือ mindset ที่คงที่ที่ fix อยู่ที่เดิมไม่สามารถพัฒนาได้ fixed mindset คืออะไรนะครับ อย่างเช่น คุณเชื่อเรื่องดวงมากๆ คุณเชื่อเรื่องกรรมมากๆนะครับ หรือ คุณเกิดมาในครอบครัวนะครับที่ไม่ได้มีต้นทุนนะครับ แล้วคุณรู้สึกว่า ก็ในเมื่อคุณเกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีต้นทุนหรืออันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆเพื่อให้คุณเห็นภาพนะครับ คุณเกิดมายากจนนะครับ คุณเกิดมาเรียนไม่เก่งนะครับ หรืออะไรต่างๆ แล้วคุณก็ fix ตัวเองไว้ตรงนั้น คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ละนะครับ คือคุณปิดกั้นที่จะเติบโต แต่ growth mindset อะครับ คือ mindset ที่สามารถพัฒนาได้คือถ้าคุณ ใช้เวลาหรือมีเวลามากขึ้นให้คุณได้ train นะครับ ให้คุณได้ลองให้คุณได้ทำเนี่ย คุณสามารถที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จได้นะครับ อะไรต่างๆ เหล่านี้ดังนั้นนะครับ ผมรู้สึกว่าพลังงานการเปลี่ยนแปลงเนี่ย หรือสิ่งที่จักรวาลจะเหวี่ยงเข้ามานะครับ มันจะกระทบต่อมุมมองที่คุณมีต่ออนาคตของตัวคุณ ถ้าถามว่าครับอนาคตของคุณ คุณเห็นไหม คุณเห็นอนาคตของคุณครับ แต่กระบวนการที่จะไปถึงความฝันหรือเป้าหมายของคุณ มันขึ้นอยู่กับอะไรได้บ้าง มันขึ้นอยู่กับเนี่ย การสมดุลหรือการใช้ชีวิตอะครับ ทั้งในเรื่องราวของการไล่ล่าความสำเร็จ หรือการกลับมาสู่จิตวิญญาณของคุณ มันต้องไปทั้งสองด้านนะครับ ในลักษณะประมาณนั้น ลองดูนะครับว่าจักรวาลกำลังเหวี่ยงอะไรเข้ามาหาชาวราศีสิงห์ The Star นะครับ จักรวาลครับกำลังเหวี่ยงสิ่งใดครับเข้ามาหาชาวราศีสิงห์ครับ เปิดดวงชาวราศีสิงห์ Five of Fire ครับ The Star นะครับ Happy Time make a positive optimistic long term plan on the right path นะครับ นี่เลย power การเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับว่า คุณกำลังถูกนำทางครับให้ไปอยู่ใน life path ของคุณนะครับหรือเส้นทางของ เป้าหมายชีวิตหรือ life purpose ของคุณ ในเดือนมีนาคมนี้ครับมันมีดาวเสาร์ย้ายด้วยใช่ไหมดังนั้นอิทธิพลต่างๆ มันเกี่ยวกับการเคลื่อนที่การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวกับพลังงานของดวงดาวที่เคลื่อนย้ายแล้วมีอิทธิพลต่อตัวคุณด้วย The Star มาครับมันคือช่วงเวลาของคุณจะได้พบเจอความสุข Grounding Go Deep Explore Your Roots เนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือความสุขมันคือความสุขในปัจจุบันนะครับ มันเหมือนคุณแบบไม่ได้ต่อต้านแล้วครับ คือบางคนที่ไม่มีความสุขในชีวิตเพราะอะไรครับ เพราะว่าเขาต่อต้านนะครับ ต่อต้าน คือเขาอยาก อันนี้ผมขอยกตัวอย่างเมื่อวานผมเจอคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่า เขามองหาความสุขไม่เจอนะครับ เหมือนในผมจำไม่ได้ละในราศีไหนเขาบอกว่า เขามองหาความสุขไม่เจอนะครับ ในชีวิตเลยนะครับ มีแต่ความทุกข์ผมก็เลยรู้สึกว่า ความสุขมันไม่จำเป็นต้องมองหานะครับผมเลยพิมพ์ตอบไปประมาณนี้แหละว่าเราไม่จำเป็นต้องหาความสุขอะความสุขมันเรียบง่ายมากกว่านั้นนะครับ การที่เราไปยึดติดว่า ถ้าเรามีสิ่งหนึ่ง เรามีเงินมากขึ้นเราจะมีความสุข เรามีชื่อเสียงเราจะมีความสุข เราประสบความสำเร็จเราจะมีความสุข แต่เมื่อถึงจุดที่คุณมีชื่อเสียง คุณมีเงิน คุณได้ตำแหน่งอะไรต่างๆ ตามความปรารถนาของคุณแล้วอ่ะคุณก็จะพบครับว่า คุณยังไม่มีความสุข คุณก็จะไขว่คว้าหาความสุขหาความสุขหาความสุข จนคุณไม่เห็นความสุขที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรครับ เพราะว่าคำตอบของความสุขมันอยู่ภายในของคุณ The completing goals bothersome detail conflict and conflict with order เนี่ยต้องบอกว่าจักรวาลจะส่งสถานการณ์ของการ challenge การทดสอบตัวคุณเข้ามานะครับ อาจจะเป็นงานที่ต้องแข่งกับตัวเองมากขึ้น ทุ่มเทกับตัวเองมากขึ้น มันเป็นการแข่งขันกับตัวคุณก็ได้ หรือมันเป็นการแข่งขันกับคนอื่นก็ได้ที่มันจะมีผลลัพธ์ของความสำเร็จหรือชัยชนะเข้ามานะครับ แต่ผมรู้สึกว่าไพ่เนี่ยการที่เราแข่งกับตัวเองอ่ะคือดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้จุดด้อย หรือจุดแข็งของตัวเรานะครับ แต่ผม รู้สึกว่าสิ่งที่จักรวาลกำลังเหวี่ยงเข้ามาเนี่ย มันคือสิ่งที่ให้คุณกลับมาโฟกัส ที่ตัวคุณมากที่สุดครับ จักรวาลครับจะเหวี่ยงสิ่งใดมาให้คุณครับ ชาวราศีสิงห์ครับ นอกจากความสุขแล้วนะครับ นอกจากความสำเร็จแล้ว นอกจากคำตอบในโลกภายในที่คุณจะได้รับคำตอบแล้วนะครับ มีอะไรที่จักรวาลครับจะเหวี่ยงเข้ามาให้คุณอีกครับQueen of Swords นะครับ นี่เลย Five of Swords นะครับ การแข่งขันนะครับ การต่อสู้นะครับ การเอาชนะครับ มีความเครียดเกิดขึ้นมาก็ได้สำหรับบางคนนะครับ Six of Pentacles ครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อน โอเค จักรวาลกำลังเหวี่ยงสิ่งใดเข้ามาหาชาวราศีสิงห์ครับในเดือนมีนาคม Page of Wands มีความสุขมากขึ้นครับ Victory นะครับชัยชนะก็มีนะครับ บางคนก็อาจจะ เขาเรียกว่า Happy Life นะครับ The Star มาเนี่ยดูโดดเด่นนะครับ ดูโดดเด่นในเรื่องของการแข่งขันเราได้ชัยชนะครับ หรือดูโดดเด่นในเรื่องของงาน คุณไม่จำเป็นต้องไปแข่งเพื่อเอาเป็นเอาตายครับ หรือต้องการชนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยว่ามันมี Five of Fire Five of Fire นะครับ แล้วก็ Five 5 ไม้นะครับ แล้วก็ 5 ดาบเนี่ย มันเหมือนคุณต้องแข่งขัน และการแข่งขันตรงนั้นอ่ะ มันมีผลลัพธ์ที่คุณประสบความสำเร็จนะครับ อาจจะเป็นการแข่งขันในโปรเจกต์ครับ อาจจะเป็นการแข่งขันในธุรกิจนะครับ ของตัวคุณนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันเลยนะครับ คุณแค่ทำของตัวคุณให้ดีที่สุดครับ มี Six of Swords ครับ สิ่งที่จักรวาลจะเหวี่ยงเข้ามานะครับ Six of Swords เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ออกจาก toxic นะครับ ใครที่เจอความสัมพันธ์ลบๆนะครับ ความสัมพันธ์ toxic งาน toxic นะครับ ไม่ไหวแล้วกับงานเนี่ย ในเดือนมีนาคมนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่า ถ้าคุณไม่ทนนะครับ คุณอาจจะเปลี่ยนงานเลยก็ได้ครับ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว คุณก็อาจจะรู้สึกว่า เออ ฉันต้อง move แล้ว ฉันต้องเปลี่ยนแล้วอะครับ Page of Wands เนี่ย มันคือเหมือนคุณอยากจะหาอิสระให้ตัวเองได้ละ อยากจะให้ความสุขกับตัวเองได้ละ มันเหมือนคุณนะครับกำลังแบบวางเป้าหมายของตัวคุณด้วยครับ ที่จะ วางแผนการลาออกอะไรแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมี จักรวาลครับเหวี่ยงสิ่งใดเข้ามา Two of Pentacles ครับเนี่ยครับ Two of Pentacles คือความสมดุล คือ balance คือการหา คือการ weight การชั่งน้ำหนักของการตัดสินใจ จะเอายังไงต่อไปดีนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยที่จักรวาลเหวี่ยงเข้ามา มันเป็นสถานการณ์เพื่อให้คุณเนี่ยไปอยู่ในเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณจริง ๆ มากกว่า หรือให้คุณได้รู้ว่าเส้นทางที่ใช่สำหรับคุณคืออะไรนะครับ ความสุขของคุณนะครับที่คุณควรมีนะครับคืออะไรความสุขที่แท้จริงมันคืออะไรนะครับ สิ่งที่คุณต้องแข่งสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า Queen of Swords มานะครับ อาจจะเป็นความคิด นะครับที่คุณมีคิดวนนะครับ คิดเยอะไหมก็มีคิดเยอะบ้าง มีเครียดบ้าง มีกระวนกระวายบ้าง แต่ผมรู้สึกว่าเหมือนไพ่อะให้คุณ grounding นะครับ ให้คุณแบบนิ่งๆครับ แล้วก็ ในเดือนนี้เนี่ยเดือนมีนาบางคน การสื่อสารคำพูดการเจรจาต่างๆ ของคุณมีพลังงาน มันเป็นพลังงานทั้งในเชิงของการดึงดูด และในเชิงของการทำร้ายได้ด้วยนะครับทำร้ายตัวคุณนะครับทำร้ายคนอื่น ดังนั้นเรามาระวังความคิดคำพูดของตัวคุณ มันจะเป็นพลังงานตีกลับมาหาคุณนะครับ ที่มันทำให้คุณเจ็บปวดได้นะครับ ดังนั้นมีสติครับหรือมีศิลปะในการสื่อสารนั่นเองนะครับ หรือแม้แต่การพิมพ์อะไรต่างๆ เหล่านี้ก็ตามนะครับ มันมีพลังงานของเงินเข้ามา Six of Pentacles มันอาจจะเป็นเงินที่คุณหยิบยืม มีคนหยิบยืมเงินคุณไป คุณจะได้รับเงินเข้ามานะครับ หรือเงินนะครับที่คุณแบบมันมีเงินเข้ามาง่ายๆก็ได้ในลักษณะประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใครกังวลเรื่องเงินนะครับ จะมีโชคมีลาภไหมผมรู้สึกว่ามันก็มีเงินเข้ามานะครับ จากงานของคุณได้ด้วย หรือจากแบบ การเสี่ยงโชค เสี่ยงดวง เสี่ยงทายอะไรต่างๆ ตรงนี้ของคุณก็อาจจะมีนะครับ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่จักรวาลเหวี่ยงมาเนี่ยนะครับ มันเป็นเหมือน มุมมองใหม่ให้กับคุณนะครับ หรือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้กับตัวคุณก็ได้นะครับ จักรวาลครับกำลังเหวี่ยงสิ่งใดครับ หรือจักรวาลจะเหวี่ยงสิ่งใดเข้ามาหาคุณในเดือนมีนาคมนี้ครับ ชาวราศีสิงห์ ความสำเร็จในงานมีไหมนะครับ มีนะครับ แต่ก็เครียดอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยความเครียดก็สบายๆผ่อนคลายชิวๆไป soulmate ครับจักรวาลอะ กำลังเหวี่ยงนะครับ partner มาให้คุณนะครับ partner ตรงนี้เนี่ยอาจจะทะเลาะกันก่อน อาจจะตีกันก่อนนะครับ แต่สุดท้ายก็คือร่วมมือร่วมใจกันนะครับ หรือ soulmate ครับอาจจะเป็นสัญญาณของคู่ อาจจะเป็นสัญญาณของความรักใช่ไหมครับ หรือ soulmate อาจจะเป็นงานก็ได้นะครับ ผมรู้สึกว่า soulmate มันเป็นได้ทั้งคู่งานหรืออะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณรักคุณชอบอะครับ หรือสิ่งที่คุณดึงดูดแล้วสิ่งนั้นมันตรงกับคลื่นความถี่ของคุณ สิ่งนั้นก็จะเป็นของคุณ มันมีพลังงานของความรักขึ้นมานะครับ หรือความสุขหรือการเงิน เมื่อคุณมองเงินเป็นความรัก เมื่อคุณมองเงินว่าสามารถ เปิดโอกาสให้ชีวิตของคุณได้ครับ ถ้าคุณมองเงินเป็นตัวเปิดโอกาสให้กับคุณอ่ะเงินก็จะเปิดโอกาสให้กับคุณนะครับเนี่ยเลย Six of Pentacles มันมีเงินเข้ามานะครับ เงินเป็นความรักเงินเป็นการแลกเปลี่ยน คุณแลกเปลี่ยนไอเดียความคิดอะไรบางอย่างออกไป คุณแลกเปลี่ยนงานบางอย่างออกไป คุณก็ได้เงินกลับมา นั่นคือธรรมชาตินะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเงินจะมากขึ้น หรือเงินจะน้อยลงมันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีช่องทางครับให้เงินเข้ามาหาคุณมากแค่ไหนนะครับ ก็มันอาจจะเป็นเรื่องราวของ ในเดือนนี้จักรวาลก็อาจจะเหวี่ยงนะครับเนี่ยเหตุการณ์สถานการณ์นะครับของการมีเงินเข้ามาแหละ แต่มันก็มีเงินจ่ายออกไป คุณจะทำความเข้าใจกับพลังงานตรงนี้นะครับ ได้อย่างไรมันก็อาจจะเป็น สิ่งที่จักรวาลเหวี่ยงเข้ามาหาคุณนะครับจักรวาลกำลังเหวี่ยงสิ่งใดเข้ามาหาคุณในเดือนมีนาครับราศีสิงห์ Never ending story ความเครียดความทุกข์ความกังวลกระวายใจความคิดมากนอนไม่หลับนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันคือสิ่งที่จักรวาลเหวี่ยงเข้ามาแน่นอนนะครับ ทุกข์ใจเรื่องอะไรเครียดเรื่องอะไรครับปล่อยวางมันครับผมรู้สึกว่าจักรวาลนะครับ ตรงเนี้ยหมายเลข 37เนี่ยมันเหมือนจักรวาลกำลังกระตุ้นคุณนะครับ ให้หันกลับมาสู่โลกภายในของตัวคุณ หรือมาค้นหาคำตอบครับจากภายในของคุณนั่นเองนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ มันคือ การลด หรือการรู้สึกว่าคุณต้องแข่งขันแล้ว เหมือน เหมือนถ้าผมรู้สึกว่ามันมีการแข่งขันเกิดขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้การแข่งขันของคุณเนี่ยมันเป็นได้ทั้งคุณแพ้คุณชนะนะครับ มันเป็น ego self ครับที่ขึ้นมาครับ ตรงนี้มันก็อาจจะเป็นเวลาที่ต้องยืดหยุ่นนะครับ หรือเวลาที่ต้อง healing นะครับตัวคุณนั่นเอง หรือหลายๆคนครับสถานการณ์ในเรื่องราวของความรักนะครับที่เข้ามามันอาจจะต้อง บางคนเป็นในลักษณะที่ต้อง move นะครับ เปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ แต่มันจะทำให้คุณได้พบเจออะไรที่ดีกว่าสำหรับคุณนะครับ ความกลัวนะครับ ความโกรธครับ ความทุกข์ใจต่างๆ มันคือสิ่งที่คุณต้อง เรียนรู้ที่จะลอกคราบมันนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยมันมีนะครับ มันมีในลักษณะพลังงานตรงนั้นเข้ามานะครับ ก็ต้องบอกว่ามันคือเวลาที่คุณ อย่าเสพดราม่าเยอะ อย่าเสพเรื่องทุกข์เยอะนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ดราม่าเรื่องทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นรอบๆตัวคุณ คุณอยู่ในพลังงานไหนมากๆ คุณก็จะซึมซับพลังงานตรงนั้นนะครับ และมันก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณนะครับ ตรงนี้มันก็บางคนนะครับ สถานการณ์ที่จักรวาลเบี่ยงมา มันเป็นได้ทั้งความรักที่ดีเข้ามา หรือบางคนเป็นการที่ต้อง จบความสัมพันธ์นะครับ เพื่อพบเจอสิ่งที่ดีกว่า อย่างที่ผมบอกว่าบางครั้งอะครับ Five of Swords หรือ Five of Wands เนี่ยมันอาจจะเป็นการกระทบกระทั่งกันของคนใกล้ชิดคนในครอบครัวแฟนเพื่อนอะไรต่างๆก็ได้ มันเกิดขึ้นได้ มันคืออัตตาของเราที่ทำงาน ดังนั้นการลดละอัตตา การลดอีโก้ของเราลงเนี่ย มันจะทำให้สถานการณ์ต่างๆดีขึ้นนะครับ จักรวาลครับจะเหวี่ยงสิ่งใดเข้ามาหาชาวราศีสิงห์ครับ ในเดือนมีนา Go to distance ครับ เนี่ยครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะของความสำเร็จรอคุณอยู่ มันมีความโดดเด่นในเรื่องของงานขึ้นมา ดังนั้นในเดือนมีนาคมเนี้ยจักรวาลนะครับกำลังส่งทิศทางเป้าหมายครับ หรือถ้าคุณกำลังแบบ ไขว่คว้าบางสิ่งบางอย่างอยู่ครับ เหมือนคุณต้องติด speed ให้ตัวเองละ ในเดือนนี้คือเร่งสร้างเงิน <laughs> เร่งทำในงานของคุณแบบเต็มที่นะครับ แล้วผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นเงินเป็นกำไรที่ดีสำหรับคุณ ความสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ คีย์ของความสำเร็จของคุณในเป้าหมายคือการไม่ล้มเลิกด้วยนะครับ นั่นคือคีย์ของคนที่ประสบความสำเร็จคือเขาไม่ล้มเลิกครับ ถึงแม้ว่าจะโดนปฏิเสธ ถึงแม้ว่าจะ อะไรก็ตามนะครับ โดนปฏิเสธมาหลายครั้งหลายครั้งหลายครั้ง แต่เขาไม่ได้ล้มเลิก ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า คุณไปถึงเป้าหมายของคุณได้ ถ้าคุณไม่ล้มเลิก แล้วก็คุณชัดเจนใน Life Purpose ของตัวคุณ แล้วคุณจะพบเจอกับช่วงเวลาของความสุข ช่วงเวลาของชีวิตที่ดีขึ้น เนี่ยครับ Make a positive เนี่ยก็คือให้คุณเนี่ยสร้างคลื่นพลังงานบวกอยู่ตลอดเวลา การคิดมาก ความกังวล ความกลัวหรืออะไรต่างๆ มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยคุณแค่ต้อง เฝ้าดูมันหรือจัดการมันนะครับแล้วก็วางแผนในระยะยาวของชีวิตของคุณนะครับก็จะเป็นข้อความครับ message ทั้งหมดประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีสิงห์ครับก็ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องทาง YouTube นะครับมีฟีเจอร์ Super Thanks ครับในการส่งเงิน donate มาให้นะครับกับช่องในการ เป็นกำลังใจนะครับส่วนในเพจ Facebook ก็สามารถส่งดาวได้นะครับน่าจะ19 บาทหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับขอให้ทุกคนโชคดีเป็นการอ่านแบบภาพรวมพลังงานรวมๆนะครับอาจเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นอาจตรงไม่ตรงก็ได้รับแต่พลังงานดีๆนะครับขอบคุณครับ